Cadillac, Cadillac, take me home. I would rather sit there all
วันนี้นะครับเรามาทำกิจกรรมโครงการจากพี่สู่น้องๆซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับเราทำเกี่ยวกับกิจกรรมเรื่องการออม
สู่น้องครับผม
เราจะมาสอนให้น้องๆรู้จักออมเงินใช้เงินอย่างพอเพียงนั่นเองครับ
โดยมีกิจกรรมทั้งหมด
3 กิจกรรมด้วยกันกิจกรรมที่1
กิจกรรมครับผม กิจกรรมเกี่ยวกับ นะจับผิดภาพครับผม
จับผิดภาพ เรื่องการจับผิดภาพก็คือจะมีภาพการใช้เงินอย่างพอเพียง และการใช้เงินอย่างฟุ่มเฟือยให้น้องๆรู้จักเลือกและเปรียบเทียบครับผม กิจกรรมที่2ก็คือกิจกรรมการทำสมุดบันทึกรายรับรายจ่ายครับ
ใช่ครับโดยการทำบันทึกสมุดรายรับรายจ่ายนะครับก็คือเรามีสมุดให้น้องคนละหนึ่งเล่มเพื่อที่จะให้น้องตกแต่งวาดรูปครับผมแล้วก็
ใช่ครับ
เราก็จะสอนน้องให้ทำเกี่ยวกับบันทึกรายรับรายจ่ายด้วยครับ
ครับผมและกิจกรรมที่3ก็คือจะเป็นการเล่านิทานให้น้องๆฟังนั่นเองซึ่งการเล่านิทานนี้จะทำให้น้องๆได้เห็นภาพ
แล้ว สุดท้ายครับ การ ใช่
ว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจะเจอเหตุการณ์อะไรใช้เงินอย่างประหยัดจะเจอเหตุการณ์อะไรครับผมซึ่งเป็นการสอนน้องได้อย่างดีทีเดียวเลย
ครับผม ใช่ครับผมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูเข้าไปฟังประวัติที่มาของบ้านชัยพฤกษ์กันเลยนะครับตามมานี่ครับผม
ครับผม
Run around this dance floor life with everybody but me. It just ain't right. Cadillac, Cadillac, take me home. I'd rather play games on my G4 than watch
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับช่วยนำตัวให้กล้องหน่อยครับ
ก็คือพี่ชื่อเกษรินนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่ก็คือเป็นผู้จัดการมูลนิธิชัยพฤกษ์ก็คือเป็นผู้ที่ดูแลแทนคุณหมอทั้งหมดที่นี่
ครับ อ๋อครับ อ๋อผมอยากทราบนะครับประวัติความเป็นมาของที่บ้านอย่างเงี้ยนะครับว่าเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็คือมูลนิธิชัยพฤกษ์ของเราเนี่ยคือก่อตั้งมาร่วมเกือบ30 ปีแล้ว แล้วก็รับเด็กที่ มีปัญหาคือคุณแม่อายุน้อย แล้วก็ไม่บรรลุนิติภาวะ
อ๋อ
เราก็จะรับเด็กกลุ่มนี้มาอุปการะ
อ๋อครับแล้วส่วนใหญ่นี่รับนี่ตั้งแต่ตอนไหนครับ
แรกเกิดเลย
แรกเกิดเลยจนถึงอ๋อตัว
ใช่ จนกระทั่งส่งให้เขาจนกระทั่งเขาเท่าความสามารถของเด็กว่าเขาเรียนได้ระดับไหนแล้วก็คือหลังจากนั้นก็คือให้เขาไปใช้ชีวิตของเขาเอง
อ๋อ แล้วก็ออกพวกค่าเล่าเรียนให้
ใช่ก็คือเราจะหาทุนหาสปอนเซอร์ให้เขา
ครับเออแล้ววัตถุประสงค์ในการตั้งบ้านเนี้ยมาครับคือตั้งเพื่ออะไรครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคุณหมอเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันแล้วเสร็จแล้วเมื่อก่อนเนี่ยคุณหมอคือเรียนแล้วก็ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศที่เยอรมันหลังจากนั้นคือเมื่อกลับมาเมืองไทยมาเยี่ยมเมืองไทยคุณหมอก็มีความรู้สึกว่า
ครับ
ในแต่ละวันก็คือดูข่าวก็จะมีข่าวเด็กถูกทอดทิ้งค่อนข้างเยอะก็เลยใช่ก็คุณหมอก็เลยชวนสามีกลับมาเมืองไทยแล้วก็ช่วยกันร่วมกับมิชชันนารีชาวอเมริกันก่อตั้งมูลนิธินี้ขึ้นมาค่ะ
ครับผมแล้วในฐานะที่วันนี้เรามาทำเรื่องเกี่ยวกับการออมครับผมอยากให้ คุณพี่ฝากเกี่ยวกับเรื่องการออมให้น้องๆหน่อยครับว่า ควรทำยังไงบ้างหรือว่า มีรูปแบบแบบไหนบ้างครับขอฝากหน่อย
ค่ะ ก็คือในเรื่องของการออมก็คือ วันเนี้ยรู้สึกดีใจมากที่มีน้องๆนักศึกษาเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้เพราะว่าเราก็คือพยายามจะสอนน้องๆอยู่แล้วว่าให้ทุกคนรู้จักที่จะออมแล้วก็คือให้ใช้จ่ายอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นใน1วันเนี่ยเวลาที่น้องเขาได้รับเงินค่าขนมไปโรงเรียนทุกคนจะได้รับ10บาทเขาก็จะฝึกที่จะเก็บส่วนนี้ไว้คืออาจจะใช้5บาทอีก5บาทเขาก็ไปใช้คือทุกวัน
ขอบคุณครับ อ๋อ อ๋ออันนี้คือทางบ้านนี่ fix ไว้เป็นเงินไว้ว่า
ใช่ใช่ คือเราไม่ได้ fix ว่าเขาจะต้องเก็บเท่าไรแต่คือเราจะสอนให้เขาว่าถ้าเกิดสมมุติว่าลูกอยากได้ของไหน เราก็คือฝึกที่จะออมเงินตรงส่วนนั้นไว้เขาก็จะหยอดกระปุกไว้ฝากไว้อาจจะ3บาท5บาทคือตามกำลังของเขา
ครับ แล้วอย่างเรื่องอันนี้ครับบัญชีรายรับรายจ่ายนี่คือทางน้องเขาทำเองไหมครับหรือว่าทางคุณพี่สอน
ก็คือเราพยายามสอนด้วยสำหรับเด็กน้องเล็กๆเนี่ยเขาอาจจะยังไม่เป็นยังไม่เข้าใจแต่คือพี่ที่โตระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประถมที่อาจจะอยู่ป.4
ทำสอนด้วย
ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มมีสมุดบัญชีของเขาเองอาจจะทำหรือว่าอาจจะหยอดของเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มฝึกตรงนี้ว่าเก็บเงินของเขาเองได้
อ๋อครับผมงั้นก็เดี๋ยว ทางเราก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
What you do to a man falling all over you?
สวัสดีทุกคนเป็นปีสวัสดีทุกคน เอ็นตัวเอ็นกายข้างหน้า เอ็นตัวเอ็นกายข้างหน้าแล้วเราก็มา ตึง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 สวัสดีบอกชื่อด้วย
วิธีการดำเนินงาน มีการดำเนินกิจกรรมทั้งสิ้น 3 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 ชื่อกิจกรรม สมุดบันทึกรายรับรายจ่ายเด็กไทยพอเพียง ให้เด็กๆร่วมกันระดมสมอง จัดทำสมุดบันทึกรายรับรายจ่าย ช่วยกันตกแต่ง และจดบันทึกรายรับรายจ่ายที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน พร้อมปลูกฝังจริยธรรมในการออมที่ดี ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม ให้เยาวชนเห็นคุณค่าของการออม รู้จักการใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตอย่างมีสติ พร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม ความรู้ และเทคโนโลยี เพื่อให้สอดคล้องกับปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ 2 ชื่อกิจกรรม ออมไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เป็นการเล่านิทานที่แสดงให้เห็นถึงความสำคัญและคุณประโยชน์ของการออมเงิน เพื่อปลูกฝังจริยธรรมในการออม บนฐานของความพอประมาณและพอเพียง ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำกิจกรรม เด็กๆจะได้เห็นความสำคัญและประโยชน์ในการออมเงิน ทำให้เกิดความต้องการที่จะมีเงินเก็บเป็นของตนเอง ในอนาคตข้างหน้าหรือเมื่อยามจำเป็น เด็กๆก็สามารถนำเงินออมนี้มาใช้จ่ายได้ในชีวิตประจำวันด้วยความภาคภูมิใจ กิจกรรมที่ 3 ชื่อกิจกรรม คิด วิเคราะห์ แยกแยะ ให้เด็กๆร่วมกันสังเกตและเปรียบเทียบรูปภาพ 10 รูป ว่าภาพใดแสดงถึงความพอเพียง หรือความฟุ่มเฟือย โดยแบ่งออกเป็นรอบละ 2 รูป แต่ละรูปภาพจะบ่งบอกถึงความพอเพียงและความฟุ่มเฟือย ประโยชน์ของกิจกรรม เด็กๆจะได้เห็นถึงความพอเพียงและความฟุ่มเฟือยในการใช้ชีวิต และเพื่อปลูกฝังวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิต ให้สอดคล้องกับแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่เด็กๆจะได้ใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป ส่งผลให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคม มีความรอบคอบในการใช้ชีวิต และการใช้จ่ายเงินตรา มีครอบครัวที่เข้มแข็ง ไม่ประสบปัญหาขาดแคลนเงินตราในครอบครัว และสามารถปลูกฝังให้ลูกหลานรู้จักและรักการออมเงิน รวมถึงการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงต่อไปได้
ได้ความรู้คือความอดออม แล้วเราจะได้เอาไปใช้วันข้างหน้าได้
ได้ความรู้เรื่องการประหยัดอดออมครับ ก็ได้เก็บเงินไว้ใช้ซื้อสิ่งของที่จำเป็นเอาไว้ใช้ในภายภาคหน้า ไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ
ให้เรารู้จักประหยัดและอดออมจะได้มีเก็บไว้ใช้ภายหน้า
ชอบค่ะ
ชอบมากเลยครับ
ชอบครับ
รู้สึกว่าโอกาสที่เราจะได้มาทำโครงการแบบนี้มันหาได้ยากนะคะ ก็คือต้องขอขอบคุณอาจารย์กมลวรรณนะคะที่ได้ให้มาได้ทำโครงการดีๆแบบนี้นะคะทำให้ได้ใกล้ชิดกับน้องแล้วก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับน้องนะคะ
ผมนะครับรู้สึกดีมากเลยครับที่น้องน้องได้มาเจอน้องๆครับ รู้สึกว่าน้องๆเขาเป็นกันเอง ดูสิครับ
แล้วครับ
มันเบียดที่ผมเฉยเลยนะฮะ
<laughs> แล้วครับ
รู้สึกน้องเป็นกันเองครับ แล้วก็รู้สึกดีที่ว่าได้สอนน้องๆให้รู้จักการออม เพราะว่าทุกวันนี้น้องๆใช้ตังค์เยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ พี่ก็ใช้ตังค์เยอะพี่เวลาพี่สอนน้องพี่ก็ได้เรียนรู้เองด้วยว่าเราจะทำยังไง
ส่วนผมนะครับก็รู้สึกปลาบปลื้มเลยดีใจที่ได้มาอยู่กับพวกเด็กๆนะครับก็ทำให้ได้รู้สังคมว่าเขาใช้ชีวิตยังไงได้มาทำกิจกรรมร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
อยากฝากบอกสำหรับนักศึกษากลุ่มรุ่นต่อไปที่ว่าอยากจะทำกิจกรรม หรือว่าอยากจะให้ความรู้กับน้องๆ ก็คือเราอยากให้ทุกคน ชวนเชิญเพื่อนๆ หรือว่าใครที่มีความสามารถหรือว่าที่อยากจะช่วยเหลือเด็กๆกลุ่มนี้ เข้ามาให้เขามีความรู้มากขึ้น หรือว่ามาแนะนำน้องๆ เพื่อให้เขา ได้ ทำกิจกรรมยามว่างได้อย่างถูกต้อง เพราะนั้นก็คืออยากฝากตรงนี้สำหรับรุ่นต่อไปด้วยอะค่ะ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
Alone that well now I do what I can, but when it comes to women, I don't understand. So I'm out of here. Call yourself a cab, watch my Cadillac disappear.